วันนี้ค่ะมีหนึ่ง topic ที่คนมากมายอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปแล้วทำให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานกับไวรัสโควิด สิบเก้า มากน้อยแค่ไหนลุลาเป็นหนึ่งคนที่อยากรู้มากๆๆๆๆๆอ่ะจะเล่าให้ฟังก่อนว่าลุลาเนี่ยฉีด AstraZeneca นะคะมาสองเข็มแล้วเรียบร้อยที่เราฉีดฉีดเข้าไปเนี่ยปกป้องจากโรคได้มากแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ลุลาถูกเชิญมาที่ซินเซียคลินิกนะคะอยู่ที่สุขุมวิท ห้าสิบสาม แล้วเขามีการตรวจพิเศษขึ้นมาลุลาไม่รู้เลยว่ามันเรียกว่าอะไรแล้วมีตรวจอะไรแล้วต้องทำยังไง เออเดี๋ยววันนี้ค่ะไป experience ทุกอย่างด้วยกันเราจะได้ตอบคำถามทุกอย่างที่ลุลาอยากรู้และทุกคนอยากรู้เพราะฉะนั้นไปเข้าไปข้างในกันค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ข้างในซินเซียคลินิกแล้วนะคะนี่คือคุณหมอที่เราจะเจอนะคะชื่อคุณหมอมอสแต่ว่าก่อนที่จะเจอคุณหมอมอสเดี๋ยวเราไปทำตามขั้นตอนกับพยาบาลก่อนดีกว่าว่าจะต้องตรวจเลือดอะไรยังไงนะคะ คราวนี้ขั้นตอนที่เราจะทำก่อนที่จะไปถึงเรื่องของทฤษฎีต่างๆก็คือ
ค่ะ ต้องเจาะเลือดก่อนนะคะใช่ค่ะ
เจาะเลือดนะคะ
เราจะใช้เลือดในการตรวจประมาณ ห้าซีซีค่ะคุณลุลาไม่เยอะมากแป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ
เสร็จเลย
สัญญานะ
ใช่ค่ะ
กลัวเข็มมากเลยขอตัวเลือดแป๊บนึงนะกลัว
เชิญเลยค่ะ
คือจริงๆก็ไม่เห็นต้องกลัวมากเลยเพราะว่าโบท็อกก็ฉีดมาแล้ว หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวเราจะ ใช้ด้านซ้ายนะคะเพราะว่าไม่ได้ใช้มือซ้ายเยอะใช้มือขวาหนักกว่า
ขออนุญาตค่ะ
เอ่อทำกับข้าวทำกับข้าวแบบผัดอะไรอย่างนี้เออ หรือว่าจดโน้ตจดโน้ตหรือว่าใช้เมาส์อะไรอย่างนี้ทำงานช่วงนี้ก็ทำงานเยอะนะคะจะเล่าก่อนว่าเป็นคนกลัวเข็มมากเพราะว่าตอนสมัยเรียนอยู่ต่างประเทศสงสัยว่าตัวเองเป็นโรคไข้เลือดออกเราก็เลยแบบว่า
นิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะ
เราก็เลยแบบว่า
เราก็แบบว่า
ไปหาหมอที่ต่างประเทศคราวนี้ต่างประเทศเนี่ยมันโรงพยาบาลจะไม่เหมือนเมืองไทยต้องหนักเจียนตายถึงจะเข้าโรงพยาบาลได้แบบแบบฉุกเฉินน่ะคราวนี้เราก็เดินเข้าไปที่คลินิกแล้วก็ไปขอให้หมอและพยาบาลช่วยตรวจเลือดให้หน่อยว่าเป็นโรคไข้เลือดออกหรือเปล่า
พอดีเลยค่ะ
เขาทำดีมากแต่เราเนี่ยแหละกลัวนะจนสุดท้ายคือพยาบาลต่างประเทศหาเส้นเลือดคนเอเชียไม่ค่อยเจอเพราะว่าเราตัวเล็กด้วยแล้วก็แบบว่าเส้นเลือดเห็นไม่ชัดเนี้ยก็โดนไป เจ็ดแปด เข็มค่ะจากนั้นมาก็คือถ้ารู้ว่าจะต้องฉีดยาตรวจเลือดบริจาคเลือดนะคะจะเหมือนแบบต้องทำใจอยู่นานมากเพราะว่ากลัว เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขอติดพลาสเตอร์นิดนึงนะคะ
อุ้ย เลือดเยอะมากค่ะ โอเค ตอนนี้พี่พยาบาลได้เลือดเราไปแล้วค่ะ
ระหว่างโบท็อกกับเจาะเลือดเมื่อกี้
เจาะเลือดเจ็บก่อนแน่นอน เพราะโบท็อกถึงเจ็บแค่ไหนเราต้องทนเพราะว่าเราอยากสวยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะ หมอทำค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณหมอนิดนึง เดี๋ยวจะถามคำถามทุกๆอย่างที่เพื่อนๆเคยข้องใจเอาไว้ว่า เราตรวจภูมิเพื่ออะไร เราตรวจภูมิมีกี่ประเภท แล้วตัวเลขเวลาออกมาแล้วเนี่ย ภูมิดีไม่ดีดูที่ Data ตรงไหน ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีคร
คุณหมอมอส
ับ ใช่ครับ
คุณหมอมอสบอกว่าเป็นคุณหมอประจำโรคเกี่ยวกับพันธุกรรมใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับโรคพันธุกรรมใช
วัน่นี้ค่ะได้มาตรวจภูมิ ซึ่งพูดขอเนี่ยพูดตรงๆนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ก็เลยอยากจะปรึกษาคุณหมอมอสว่าวันนี้ที่เรามาตรวจภูมิเนี่ยเขาว่ามันมีสองตัว
ครับผม
มันมีตัวไหนบ้างแล้วตัวไหนตรวจเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
เนื่องจากว่าโควิดเป็นโรคใหม่เพิ่งกำเนิดไปแค่สองปีหลังนี่เองเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยองค์ความรู้มันยังมีอะไรหาอีกเยอะนะครับเพียงแต่ว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีกระแสแรงช่วงนี้เนื่องต้องบอกต้องบอกเหตุผลกันนะเนื่องจากว่าจริงๆเนี่ยประเทศไทยเรามีสูตรการฉีดวัคซีนที่หลากหลายมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพอมันเกิดหลากหลายมันเริ่มเกิดเอาง่ายๆมันเกิดความไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าจริงๆที่เราฉีดไปเอ๊ะมันออกฤทธิ์หรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าคุณหมอหลายคนนักวิทยาศาสตร์หลายคนก็วิจัยหาว่าภูมิคุ้มกันมันจะช่วยเราไหมจริงๆแล้วโควิดคนที่ติดโควิดเราก็จะมีภูมิคุ้มกันขึ้นเช่นกันครับ
มากกว่าที่เราฉีดวัคซีนป่ะคะ
จริงๆมากกว่าเป็นภูมิคุ้มกันธรรมชาติ
อย่าเป็นเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
<laughs> ตัวที่ตรวจภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ มันเรียกว่าอะไรนะคะ
อันนั้นคือการตรวจเขาเรียกเป็นตรวจ total antibody ก็คือตรวจปริมาณใช่ครับการตรวจ
Total Antibody
total คือเจาะเลือดดูแล้วดูแค่ว่ามันมีตัวภูมิคุ้มกันที่เคยตอบสนองต่อไอ้ตัว spike protein ของไวรัสหรือเปล่าแต่ว่าที่อีกอันที่เราผู้คนหลายคนสนใจนะทั้งหมอทั้งใครก็ตามในวงการเลยนะครับก็คือการตรวจความสามารถในการยับยั้ง
อ่า
เป็นการตรวจภูมิคุ้มกันเหมือนกันแต่ว่าเป็นการแปลผลกลับด้านกันว่าเออถ้ามีภูมิคุ้มกันอันเนี้ยจะสามารถป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาในเซลล์เราได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการตรวจ neutralizing antibody ก็คือดูความสามารถในการป้องกันตัวของของของร่างกายเรา
อ่าซึ่งตัวนี้แหละที่ทางคลินิกเนี่ยเขาย้ำเน้นว่ามันมีไม่กี่ที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราจะได้ตรวจตัวนี้ว่ามันออกมาแล้วเป็นยังไง
ใช่
ก็ประมาณนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงผลออกเนี่ยหนูวิดีโอคอลหาอีกทีแล้วเราจะเห็นภาพกันชัดเจนขึ้น
ได้ครับ ได้ได้ครับ
แล้วทุกคนทั่วประเทศไทยก็จะได้รู้ว่าภูมิเราเป็นยังไง สวัสดีค่ะ
โอเค ครับ
คุณหมอมอสมาเจอกันอีกรอบ จะต้องลองว่าคุณหมอคะ
ผม
คุณหมอคะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาคุณหมอค่ะ เพราะว่าได้ผลมาแล้วนะคะ
ครับครับครับ
ได้ผลมาแล้วเรียบร้อยผลแลบของเราสองตัว Total Antibody กับ Neutralizing Antibody Total ของหนูหนูได้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบจุดเจ็ดสี่ เค ยู ทับ เอ็ม แอล
ก็คือก็บอกความเข้มข้นแหละนะครับก็เป็นหน่วยว่าเป็นกี่ unit ต่อ เอ็ม แอล นั่นเองนะครับก็จริงๆที่บอกคนปกติไม่ควรมีหรอกครับถ้าหน่วยประมาณพันกว่าเนี่ยผมบอกให้รู้ว่าจริงๆน่าจะรอดยังไม่เคยติดเชื้อนะอาจจะมาจากวัคซีนมากกว่านะครับเพราะคนเคยติดเชื้อส่วนมากขึ้นก็เป็นหมื่นเลย
คุณหมอได้เท่าไหร่คะ
นะครับ
แอบประกวดกันนิดนึง
ของหมอแล้วของหมอก็ได้ประมาณสามพัน
จริงเหรอ
ใช่สามพัน
แพ้ แพ้อีกตัวหนึ่งคือ neutralizing antibody ค่ะ หนูได้ แปดสิบสองจุดแปด อันนี้เหมือนหนูได้เกรดสี่
จริงๆ พวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยเวลาติดเชื้อเนี่ยมักจะรอดนะมักจะมักจะไม่แรงหรือไม่มีอาการนะครับ
ค่ะ อ่าคืออาจจะอยู่แค่แถวแถวเนี้ย ไม่ลงไปข้างล่าง ถูกปะคะไม่ลงไปที่ปอด
อ่าใช่ใช่ถูกต้องอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้อาจจะผ่านไปเลยก็ได้
คุณหมอได้เท่าไหร่คะ อันนี้ก็ขิงใส่
ของหมอได้เก้าสิบสี่
โอ้ยแพ้อีกแล้ว
เหลือเก้าสิบสี่
ซึ่งจริงๆแล้วทางคลินิกเนี่ยเขาแจ้งหนูว่าคุณลุลาคะเปอร์เซ็นต์ทางต่างๆเนี้ยมันอยู่ได้ประมาณสามเดือน หนูก็เลย plan ไว้ว่าประมาณปลายเดือนที่สองเนี่ยหนูอาจจะไป boost เข็มสามอีกรอบเพื่อที่รอกราฟขึ้นใหม่
อ่าครับ คือพวกเชื้อไวรัสเนี่ยบางทีมันก็ไม่ lifelong อ่ะเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันอยู่นานแค่ไหนอนาคตอาจจะกลายเป็นว่าอาจต้องฉีดสองเข็มทุกหนึ่งปีอะไรก็ได้ยังไม่มีใครบอกได้การฉีดวัคซีนหลายตัวถูกไหมครับกระตุ้นบ่อยๆเราก็ไม่มีใครรู้ไงอนาคตจะมีอะไรกับเราไหมนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือมีภูมิดีกว่าไม่มี
อ่า โอเค เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าถ้าเกิดเราได้ฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยครบสองเข็มผ่านไปสักประมาณสองอาทิตย์ ก็สามารถไปตรวจภูมิได้ไม่ว่าจะเป็น
นะครับ
total antibody หรือว่า neutralizing antibody ก็จะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ในระดับไหน วันนี้ขอบคุณมากๆที่มาเอ่ออธิบายให้หนูเพิ่มเติมเพราะว่าหนูได้ใบมามันก็เป็นแค่กระดาษที่หนูอ่านไม่ออกไม่รู้เรื่องเลยเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ขอบคุณคลินิกที่ซินเซียด้วย เพราะว่าให้อนุญาตไปตรวจได้ ตอนนี้หนูก็รู้แล้วว่าหนูจะใช้ชีวิตยังไงนะคะ ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะวันนี้
ครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ใครอยากรู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตดำเนินต่อไปยังไง มีภูมิมากน้อยแค่ไหนก็ไปตรวจกันเลยให้รู้นะคะ ให้หายสงสัย เพราะว่าทุกคนมีแต่คำถามอะเพราะมันเป็นเรื่องใหม่แล้วทุกคนก็คงอยากรู้ ลุลาก็อยากรู้ ส่วนใครที่มีคำถามอะไรมากมายจริงๆลุลาว่าทิ้งไว้ได้นะ เดี๋ยวถ้าลุลามีโอกาสจะถามคุณหมอแล้วก็มาตอบให้ แต่ว่าวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตาม ขอให้ทุกคนอยู่อย่างปลอดภัย แล้วก็ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวตัวเองให้ดี แล้วก็มีความสุขมากๆ วันนี้ลุลาลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ